สวัสดีครับ ผมช่างไก่นะครับ เช้าวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ หน้าร้านคลองถมเครื่องเชื่อมศูนย์ซ่อมซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องมือช่างนะครับ ในส่วนทางร้านก็มีเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นตู้เชื่อม เครื่องขัดเครื่องเจีย ระบบ mechanic ต่างๆ ตลอดจนอะไหล่ต่างๆ เกี่ยวกับเครื่องทำความเย็นอะไรต่างๆ เกี่ยวกับพวกสว่านหินเจียก็ดี แล้วก็การพันมอเตอร์ก็ดี อะไหล่พวกนี้ทางร้านเขาก็จะขายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ในส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เป็นช่างเทคนิคอยู่แล้ว ก็จะมีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอ มาเจาะลึกลงไปว่าวิธีการในการตรวจเช็คในการเลือกซื้อ หรือวิธีการ maintenance ต่างๆเนี่ยด้วยตัวเราเองสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นซ่อม หรืออยากจะทำให้เป็นอาชีพ ก็จะเจาะลึกลงไปเลยว่าหลักๆแล้วมันคืออะไรนะครับ ในวันนี้เนี่ย ผมมีกรณีเคสหนึ่งของตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องไฮ Hitronic นะฮะเป็นเครื่อง Hitronic อ่าเป็นเครื่อง Hitronic นี่เป็นจัดอยู่ในตระกูลเครื่องระดับสูงนะครับ เป็นเครื่องที่ค่อนข้างดี แต่ก็อยู่ในกลุ่มที่ยังไม่สูงมาก ในกลุ่มที่สูงมากที่เป็นฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่เป็นกรณีที่อ่าถ้ามองกันตรงๆก็คืออยู่ระดับกลาง สามารถเอื้อมถึงงบประมาณก็ไม่ได้สูงมาก ในกรณีเครื่องตัวนี้นะครับ อาการของเขาก็คือว่าไฟ O C ขึ้น Overload Current ตัวเนี้ย อันนี้คือ Overload Current คือ O C ขึ้น ในระบบไฟก็จะเข้านะครับ แต่แต่ไม่สามารถทำงานได้ เพราะฉะนั้นเราจะมีการตรวจเช็คยังไง มีอยู่แค่ สาม ขั้นตอนที่เราจะตรวจเช็ค หนึ่ง เราจะต้องตรวจเช็คอะไรก่อน ไดโอดนะครับ มันจะมีทั้งหมด สาม แผง มีแผง control แผง drive และก็แผง rectify เราก็ต้องตรวจจากแผงตรงกลางก่อนนะครับ ที่มีไดโอด แล้วก็ขึ้นมาเป็นแผงบน เป็นแผง ที่มี MOSFET หรือ ไอ จี บี ที แล้วก็เป็นหม้อแปลงที่แปลงไฟลดโวลต์ต่ำแอมป์สูงอันนี้ออกไปใช้งานนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเทคนิคในการตรวจเช็ค เทคนิคในการวัดแต่ละจุดแต่ละจุดทำยังไง เริ่มต้นยังไง การที่เราจะค้นหา O C เราก็ต้องไล่ไปตั้งแต่อัน step ที่หนึ่ง step ที่สอง step ที่สาม ถ้า step ที่หนึ่งเจอในกลุ่มไดโอดเสีย ก็มีส่วนทำให้ไฟ O C ขึ้น ถ้า step ที่สอง เป็นตัว MOSFET ไฟโชว์ก็มีส่วนทำให้ไฟ O C ขึ้นเหมือนกัน ถ้าเราไล่สองจุดนี้ไม่เจอ ก็เป็นจุดสุดท้ายคือหม้อแปลงแผงกลางนะครับ ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเสียอย่างแน่นอน แล้วเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวมาตามดูกันว่าทำยังไงทีละ step step นะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ เมื่อเราตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันคืออะไร เป็นเครื่องรุ่นไหนประเภทไหน อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าเครื่องประเภทนี้ เราดูที่เพจก่อน อาร์ สองร้อย นะครับ มีหนึ่ง volume มีอันนี้สวิตช์เปิดปิดนะครับ เราตรวจเช็คด้วยสายตา แล้วให้เราทำการเสียบปลั๊กทดลองก่อนว่าเขาเสียจริงไหมนะครับ เราก็เสียบปลั๊กเข้าไป แล้วเราก็เปิดเครื่อง โอ้
มาไปมายัน
ช็อตเลย อ่า นี่เรารู้แล้วว่าแผงช็อต
ก็ก็ยังทำได้ดี
อันนี้อันนี้แผงช็อต คันนี้เรารู้แล้วช็อตแน่นอน ไม่ใช่ O C ขึ้น นี่ช็อตเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะหากันว่าช็อตตรงไหน อ่ะ คราวนี้ได้ได้ได้รู้แล้วเรื่องรู้เรื่องราวแล้วเราก็ถอดนะครับ มันต้องทดลองในการเสียบปลั๊กดูนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นช่างไฟก็มีความเสี่ยงหมด เพราะฉะนั้นมันเสี่ยงเราก็ต้องทำนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรตอนที่เราลองเราก็ต้องระวังนิดนึง อ่าเดี๋ยวเราเปิดดูว่ามันช็อตอะไร มันมีอะไรลงไปแตกโครงหรือเปล่านะครับ มันมีก็มีผลเหมือนกัน ในกรณีสมัยก่อนที่เราทำพวกนี้ MOSFET ระเบิดกับ ไอ จี บี ที ระเบิดเสียงดังกว่านี้นะครับ เพราะเวลามันระเบิดมันระเบิดไปเป็นชุดเลย
มันจะเป็นยังไงเหรอ
อ้าว อะไรช็อต เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมดูก่อน อะไรระเบิดตุ๊บอะไรระเบิดตุ๊บ นะครับ เดี๋ยวเราก็ถอดไล่ถอดดูทีละชิ้นทีละชิ้น อ่ะ เรามาเริ่มถอดกันเลย เดี๋ยวผมจะถอดถอดชุดนี้ออกมา อันนี้เป็นพวก MOSFET ครับ อันนี้เป็นไดโอด แล้วก็หม้อแปลงสั่งการอยู่ภายใน เดี๋ยววิธีการเราตรวจเช็คเดี๋ยวเราจะตรวจเช็คหา แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่า มันมันมีการระเบิด เดี๋ยวต้องหาก่อนว่ามันระเบิดตรงไหน อ่า เราลองวัดดูก่อน วิธีการที่เราจะตรวจวัดไดโอดชุดนี้นะครับสามขานี้ ให้เราเปิดย่านวัดไปที่ เล้งของไดโอดก็ได้หรือเสียงก็ได้นะครับ อ่าถ้าผมเปิดเป็นวัดเสียง มันจะมีเสียงดังตืดตืดตืดเราก็ให้ทำการเอาดำ จับที่ตรงกลางก่อน เอาดำจับขากลางตรงนี้ก่อนนะครับ มองเห็นไหมอ่าตรงนี้อ่ะ ดำจับขากลางแบบนี้นะครับดำจับขาที่ขากลาง แล้วก็ให้เอาแดง จิ้มไปที่ด้านข้างแล้วก็อ่านค่าที่มิเตอร์ตัวนี้ขึ้นที่หนึ่งร้อยหกสิบหกแล้วก็กลับข้างมาวัดตรงนี้ หนึ่งร้อยหกสิบหกเท่ากันนะครับแล้วให้เราเอาแดง จับมาที่ตรงกลางสลับ คราวนี้ค่าจะไม่ขึ้นนะครับการวัดไดโอด แล้วก็มาข้างนี้ ข้างนี้ก็คือค่าก็จะไม่ขึ้นนะครับ แดงจับกลางมาจิ้มฝั่งนี้ จะไม่ขึ้นนะครับค่าจะต้องไม่ขึ้นแล้วเราก็ไล่ไปเรื่อยๆทีละตัว ครับเดี๋ยวนะ พอดีผมเปลี่ยนมุมถ่ายมันเลยมันดูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อ่าแล้วก็จับกลางปุ๊บวัด วัดไม่ขึ้นอ่ะแบบนี้ วัด ไม่ขึ้น ดำจับกลางไม่ขึ้น นี่ไม่ขึ้นอ่ะแดงจับ นี่ก็ไม่ขึ้น นี่ก็ไม่ขึ้นแต่คราวนี้เราไม่มั่นใจว่าใช้ได้เปล่าขูดนะครับบางทีเรา เราอาจจะไม่ได้ขูดมันมันอาจจะมีวานิชนะครับเราต้องขูดหน่อยนึง ขูดขาเพื่อให้เขาเป็นรอย อ่าเริ่มเริ่มมันใหม่นะครับ เอาดำจับกลาง ดำจับกลางค่าขึ้น อ่านี่ค่าขึ้นร้อยหกสิบหกเราก็มาดำจับกลางตรงนี้อีกทีนึง อ่าร้อยหกสิบหกเหมือนกัน อ่าพอเราขูดแล้วค่ามันจะขึ้นแล้ว ดำจับกลาง อ่าร้อยหกสิบหกเหมือนกัน วัดดำจับกลางแล้วก็วัดไปที่ซ้ายกับขวาวัดซ้ายกับขวานะครับ อันนี้ค่าขึ้น จับซ้ายกับขวา ดำจับกลาง จิ้ม ค่าขึ้นเป็นปกติ กลับข้าง ครับ ขึ้นเป็นปกติ อ่าค่าขึ้นเป็นปกติเสร็จแล้ว เราก็กลับสายให้แดงมาอยู่ตรงกลาง อันนี้การวัดไดโอดนะครับแล้วก็ทำเหมือนกัน อ่าต้องไม่ขึ้นอ่าไม่ขึ้นโอเค ไม่ขึ้นวัดทำเหมือนกันวัดไปเรื่อยๆไม่ขึ้นกลับข้างไม่ขึ้น แดงจับกลางดำมาจับซ้ายจับขวาไม่ขึ้น แดงจับกลางจับซ้ายจับขวาไม่ขึ้นแดงจับกลางจับซ้ายจับขวาไม่ขึ้นนะครับ แดงจับกลางจับซ้ายจับขวาไม่ขึ้น เราต้องวัดสองข้างนะครับ เราวัดอีกข้างหนึ่ง เราต้องหาให้เจอเพราะว่ามันช็อตเดี๋ยวเราต้องเจอแน่นอนว่าตัวไหนช็อตไม่งั้นก็เป็นหม้อแปลงแน่นอน นะครับ เราก็ดู แดงจับกลาง อ่า ไม่ขึ้น อ่าขึ้น อ่าอันนี้ดำจับกลางค่าขึ้นนะครับเราก็ไล่ก่อน ดำจับกลางไล่อ่าดำจับกลางทุกตัวต้องขึ้น ดำจับกลางซ้ายขวาขึ้น ดำจับกลางซ้ายขวาขึ้น โอเคดำจับกลาง ซ้ายขวาขึ้น ดำจับกลางซ้ายขวาขึ้น ดำจับกลางซ้ายขวาขึ้นพอดำจับกลางแล้วเราก็มาเปลี่ยนแดงจับกลาง แดงจับกลางเราวัดที่ซ้าย ไม่ขึ้นโอเคแดงจับกลางซ้ายขวาต้องไม่ขึ้น ไม่ขึ้นแดงจับกลางซ้ายขวาต้องไม่ขึ้น แดงจับกลางซ้ายขวาต้องไม่ขึ้น แดงจับกลางซ้ายขวาต้องไม่ขึ้นโอเค แดงจับกลางซ้ายขวาต้องไม่ขึ้นอ่า ไดโอดไม่ช็อตนะครับคราวนี้พอไดโอดไม่ช็อตเราจะต้องมาวัดที่ MOSFET MOSFET ก็ทำลักษณะคล้ายๆกันก่อนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ขูดเนี่ยมันไม่มันมันวัดยากนะครับเราก็ขูดสักหน่อยนึง อ่าผมก็ขูดขูด ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้เราก็ใช้มิเตอร์จิ้มได้เลย ขูดได้เลย ขูดขูด อ่าแล้วก็ก็ใช้ย่านวัดเดิมนะว่าเป็นย่านเสียงหรือไดโอดก็ได้นะครับ แล้วผมก็จะเอา ตัวดำจับที่ตรงกลางก่อน ลองเห็นชัดๆ แดงดำดำจับกลางที่ไปที่ขอบปุ๊บ อืมไม่ขึ้นข้างนี้ ข้างนี้ขึ้นข้างนะครับแดงเปลี่ยน ไม่ขึ้น อ่าข้างนี้ไม่ขึ้นแปลว่าไม่เสียนะครับถ้าถ้าตัวที่ช็อตเนี่ยเวลาวัดมันจะขึ้นเสียงเลย มันจะดังเต้อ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 เลยไม่ว่าเราจะจับขาไหนมันก็จะขึ้นเสียงทั้งนั้น เราก็เลยวัดทุกตัว อ่าวัดดูไม่มีเสียง กลับไปกลับมานะครับแดงจับกลาง อ่าไม่ขึ้น ครับ วัดดู ดำจับกลางซ้ายขวาตัวเลขขึ้นข้างหนึ่งแดงจับกลางซ้ายขวาไม่ขึ้นปกติดำจับกลางข้างนี้ไม่ขึ้นมาทางซ้ายขึ้นดำแดงจับกลาง เออไม่ขึ้นอ่าดำจับกลาง ข้างขวาไม่ขึ้น ข้างซ้ายขึ้นอ้าวแดงจับกลาง ไม่ขึ้น ซ้ายขวาไม่ขึ้นโอเค อ่าไม่ขึ้น ขึ้นข้างหนึ่ง อ่าไม่ขึ้น ถ้ากรณีที่เขาช็อตเนี่ยตัวนี้จะมีเสียงทันทีเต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 คือมันช็อตอันนี้มันช็อตเดี๋ยวเราต้องไล่ตอนนี้เรารู้แล้วเขาไม่ช็อต นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอวัดด้านนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามัน ลงตรงไหนมันช็อตตรงไหนแล้วเดี๋ยวมาดูจุดที่สามจุดที่หนึ่งไดโอดเราวัดแล้วไม่เสียจุดที่สอง MOSFET เราวัดแล้วไม่เสียเดี๋ยวจุดที่สามคือหม้อแปลงแผงกลางเดี๋ยวจะตรวจเช็คยังไงว่าจะถอดดูยังไงนะครับสักครู่หนึ่ง หลังจากที่เราได้ทำการวัดไดโอดชุดนี้แล้วนะครับไม่เสียนะครับวัด power MOSFET ชุดนี้ทั้งสองข้างแล้วไม่เสียคราวนี้ เราจะต้อง เช็คตัวต่อไปก็คือหม้อแปลงแผงกลางก็คือเป็นสายชุดนี้ นะครับก็คือเป็นสายชุดนี้ แดง แดงแดงคู่แดงเส้นแรกกับดำเส้นแรกก็จะเป็นหม้อแปลงคู่ที่หนึ่ง แดงเส้นที่สองกับดำเส้นที่สองก็จะเป็นหม้อแปลงคู่ที่สองนับจากหน้าเครื่องเข้ามานะครับ แดงคู่ที่สาม กับดำคู่ที่สามก็จะเป็นหม้อแปลงลูกที่สาม คราวนี้ เราอยากจะรู้ว่าไฟ O C มันขึ้นไหมมันช็อตไหมตอนนี้มันยังขึ้นอยู่ ในกรณีที่เราวัดตัวนี้แล้วไม่เสียวัดตัวนี้แล้วไม่เสียจุดสุดท้ายที่เราต้องทำการก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือดึงตัวนี้ออกถึงจะรู้ว่ามันเสียไม่เสีย คราวนี้ผมจะดึงตัวนี้ออก อ่าพอเราดึงดึงซ็อกเก็ตตัวนี้ออกเลยนะครับตัวไฟสูงนี้ออกปุ๊บ เราก็ทำการเสียบปลั๊ก นะครับเราเสียบปลั๊กดู เสียบปลั๊กดูเปิดเครื่อง อ่า ไฟมาแล้ว power ทำงาน เดี๋ยวนะ อ่า พัดลม พัดลมทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าคราวนี้เราจะต้องมาดูหน้าเครื่องก่อน ว่าหน้าเครื่อง อ่า ไฟ O C ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ไฟ O C ไฟ O C ไม่ขึ้น ไฟ power ทำงานนะครับ ไฟ power ทำงานเรียบร้อย คราวนี้สรุปว่าเป็นที่หม้อแปลงนะครับ คราวนี้หม้อแปลงเราอยากจะรู้ว่า ตัวไหนเสีย เราก็ต้องถอดออกมาดูทีละตัวนะครับ วิธีการถอดก็คือ ถอดซ็อกเก็ต เรารู้แล้วว่าแดง แดงเส้นนี้คู่หนึ่ง แดงเส้นที่หนึ่ง ดำเส้นที่หนึ่ง เป็นหม้อแปลงเส้นเดียวกัน เราก็ถอดออกมาทีละชุด แล้วก็เสียบแล้วก็ลองไฟ ถ้าตัวที่มันเสียมันก็จะโชว์ไฟ O C แล้วตัวไหนที่ไม่เสีย มันก็จะไม่โชว์ แล้วก็ทำไล่อย่างนี้ไปสามตัวนะครับ ลักษณะการซ่อมเครื่องอินเวอร์เตอร์ที่เป็นลักษณะของ อ่าเขาเรียกว่าเป็นไฟ O C ขึ้น การตรวจเช็คไฟ O C ขึ้นเนี่ยมีอยู่สามขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไดโอดนะครับ เราก็ต้องวัดโดยละเอียด แต่ถ้าเราสงสัยตัวใดตัวหนึ่งให้ถอดออกมานะครับ แล้วก็ในเรื่องของ power MOSFET หรือ power ไอ จี บี ที อันนี้ก็ต้องวัดดูเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนส่วนสุดท้ายก็คือหม้อแปลงแผงกลาง สามตัวนี้แหละจะเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้เกิดไฟ O C นี้ขึ้นนะครับ หลักๆแล้วก็จะไม่มีตัวอื่นเลยในกรณีที่เป็นเครื่องเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นกรณีเป็นพวก High Frequency หรือเป็นอาร์กอนเนี่ยก็จะต้องเช็คตัวอื่นด้วย เป็นพวกไดโอดหรือเปล่า เป็นพวกส่วนอื่นหรือเปล่านะครับ เรื่องราวดีๆของความเป็นช่างในเทคนิคต่างๆที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากการทำงานจริง อยากให้ทุกคนเนี่ยอยากจะลองดูว่าเอ๊ะมันซ่อมได้ไหมทำเองได้ไหม ถ้ามันทำได้มันก็เป็นรายได้มันก็เป็นอาชีพนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยก็อยากจะได้ลองสัมผัสดูสำหรับคนที่รักในการเป็นช่างจริงๆ อย่าลืมนะครับ การที่เราจะเป็นช่างที่ดีจะต้องมีความขยันอดทนซื่อสัตย์ถูกต้องและก็ต้องปลอดภัย ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์ ใครที่ชอบก็กดติดตามกันไป วันนี้ผมไก่กลโลหะเทคนิคเทพขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ